ครับวันนี้อยู่ช่องสายหาสาระนะครับวันนี้ก็มาแนะนำแอปหาเงินออนไลน์นะครับถอนเข้า True Money Wallet นะครับก็เป็นแอปทำแบบสอบถามสั้นๆนะครับมาดูยอดเงินเข้านะครับเข้ามานะครับ เข้ามา 14:49 นนะครับ เข้ามา150 บาทนะครับจากiqqew นะครับ iqqew Pro นะครับก็เป็นทำแบบสอบถามนะครับตอนนี้เข้ามาไปเรียบร้อยนะครับจำนวนเงิน150 บาทนะ ส่วนทำแบบสอบถามนะครับอันนี้เนี่ยมันจะเข้ามาวันอังคารแล้วก็วันศุกร์นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยเพิ่งเข้ามาช่วง 5:30 นะครับก็14 นาทีที่แล้วนะครับก็เป็นแบบสอบถามเกี่ยวกับผู้สูงอายุนะครับที่ 60 ปีขึ้นไปเนี่ยจะมีโอกาสได้เงินหรือไม่ได้เงินก็เป็นแบบสอบถามนะครับ มาดูในส่วนของเว็บไซต์นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมทำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มัน10 คะแนนนะ10 คะแนนอันนี้ผมเป็นแพลตินัมนะครับก็จะได้บวกอีก8คะแนนเป็นรวมเป็น18คะแนนนะครับก็จะประมาณนี้ มันก็จ่ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้เนี่ยผมถอนไปน่าจะวันที่10นะครับถอนไปวันที่10นะเข้ามาวันที่15นะครับก็ ระยะเวลา5วันนะครับ ก็ประมาณนี้มันก็จะขึ้นเวลานี้นะครับ ถอนไป10สิงหาคมนะครับเข้า15นะ ก็จะประมาณนี้ รอบนี้ถอน5ครั้งนะครับ4ครั้งเนี่ยถอนรอบละ150นะครับ มี1ครั้งถอน500นะครับก็จะประมาณนี้ มันก็จะบอกคะแนนที่ถอนนะครับซึ่ง ช่วงแรกๆเนี่ยมันจะมีโปรโมชั่นนะครับใช้คะแนนแค่168คะแนนนะครับก็จะถอนได้นะครับ ช่วงหลังมาตัวนี้เนี่ยก็จะน่าจะเป็นช่วงโปรโมชั่นอยู่นะ เฮ้ยไม่ใช่ดิช่วงนั้นน่าจะเป็นคะแนนเต็มละ695คะแนนนะครับ หลังๆเนี่ยเริ่มใช้คะแนนเต็มนะครับเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ คือมันก็ต้องสะสมไปเรื่อยอันนี้เนี่ยผมบอกวันไม่ได้ว่ามันจะเข้าวันไหนนะ ผมลองเช็คไปเรื่อยๆนะว่ามันจะเข้าเหมือนแบบสอบถามไหมว่าจะเข้าวันอังคารหรือว่าวันศุกร์ที่เขาจะเติมรางวัลนะครับแต่ก็ไม่มีนะ เช่นปกติ เมื่อกี้วันที่10ใช่ไหมวันที่10วันที่10มันก็วันพฤหัสเนี่ยมันก็ไม่ตรงเท่าไหร่นะ เหมือนบางรอบที่ผมถอนครั้งที่8มิถุนายนนะครับไปดู8มิถุนายนมันตรงกับวันไหนเช็ควัน เดือนเดี๋ยวมันเลื่อนเดือนยังไง เดือน8มิถุนายนก็วันพฤหัสที่อ้าวมันวันพฤหัส มาเช็ค อันนี้25 25พฤษภาวะ25อ้าวก่อนพฤหัสนี่หว่าส่วนใหญ่จะเป็นวันพฤหัสนะ มาเช็คดูดีๆแล้วก็วันที่เท่าไหร่วะเนี่ย26แล้วก็วันที่7 26มกราแล้วก็วันที่7 26วันที่ 7 เป็นวันเสาร์ 26 26 วันพฤหัส บางทีก็วันเสาร์บางทีก็วันศุกร์อันนี้เนี่ยก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับคือถามว่าไอ้ที่ผมแลกได้ส่วนใหญ่จะเป็นวันพฤหัสนะแต่ว่าไอ้ที่ผมแลกไม่ได้เนี่ยก็มีนะครับวันศุกร์ก็มีมาเยอะนะซึ่งคะแนนผมไม่พอนะครับก็เลยไม่ได้แลกนะครับก็จะประมาณนี้ ก็ไม่รู้วันแน่นอนนะครับส่วนแลกเนี่ยก็อย่างที่ผมว่าไปนะครับตอนนี้เนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ยังเหลือเยอะนะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ยังจ่ายปกติดีนะครับการถอนใช้ระยะเวลาประมาณ14วันนะครับไม่เกินนี้นะครับแต่ว่าแล้วแต่นะครับมันอาจจะจ่ายเร็วกว่าก็ได้นะครับ ซึ่งผมก็ถอนไปแล้วได้ ใช้เวลา5วันนะโอเคก็จ่ายปกติดีนะครับในส่วนวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ